ปทุมธานีมีชื่อเดิมว่าสามโคก ปัจจุบันเป็นจังหวัดที่น่าท่องเที่ยวริมสายน้ำเจ้าพระยา ไปเยือนถิ่นชาวไทยเชื้อสายมอญซึ่งอยู่อาศัยกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยาที่ชุมชนมอญสามโคก เที่ยวชมเจดีย์ทองทรงรามันที่วัดเจดีย์ทอง และเจดีย์หอยสร้างจากเปลือกหอยนางรมยักษ์ที่วัดเจดีย์หอย หรือจะไปสักการะรูปหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่วัดโบสถ์ ไหว้พระหน้ายิ้มกับพระหน้าบึ้งที่วัดสิงห์ ก่อนไปหาของกินอร่อยๆที่ตลาดริมน้ำวัดศาลเจ้า ปิดท้ายด้วยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ พิพิธภัณฑ์ที่จะสร้างประสบการณ์อันน่าตื่นเต้น พร้อมสาระทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ไปชม ทดลอง สัมผัส และค้นหาคำตอบด้วยตนเอง ปทุมธานี เมืองศูนย์กลางแห่งการศึกษานี้ มีทั้งกลิ่นอายของอดีตและปัจจุบันอันทันสมัยให้เที่ยวชมไม่รู้เบื่อ